สวัสดีท่านผู้ฟังสไตล์เล่าสู่กันฟัง เรื่องผีพรายวังสวนดุสิต คืนนี้ใครอยากฟังเรื่องผีเก่าแก่ ที่ถูกเล่าขานมาตั้งแต่สมัยรั้ววังสวนดุสิตยังเพิ่งสร้างบ้าง เสียงเล่าดังขึ้นกลางวงสนทนาในสวนยามค่ำลมเย็นพัดกลิ่นดินหลังฝนคลุ้ง อากาศเหมือนจะพาเราย้อนกลับไปกว่า100 ปีก่อน สวนดุสิตในรัชกาลที่ 5 ไม่ได้มีเพียงเรือนงามและสระน้ำใสเท่านั้น หากยังมีวังลับ และตำนานที่ผู้คนในราชสำนักกระซิบข้างหูว่า อย่าเดินผ่านสระใหญ่ตอนค่ำหากไม่อยากเจอผีพรายสาวที่เคยจมน้ำตาย ในสมัยรัชกาลที่ 5 ขณะที่พระองค์ทรงโปรดให้สร้างสวนดุสิตเป็นที่ประทับ มีหญิงสาวรับใช้คนหนึ่ง ชื่อแม่ละเอียด นางงดงามนัก แต่ชีวิตกลับต้องเจ็บปวดเพราะความรักต้องห้ามกับข้าราชการหนุ่มผู้มีคู่มั่นแล้ว ค่ำหนึ่ง แม่ละเอียดถูกใส่ร้ายว่า ลักของในวัง นางถูกลงโทษและหนีไปริมสระใหญ่ใต้ต้นพิกุล พยานเล่าว่าเห็นนางร้องไห้แล้วก้าวลงน้ำแต่ไม่เคยโผล่ขึ้นมาอีกเลย หลังจากนั้น ยามค่ำใครเดินผ่านสระมักได้ยินเสียงหญิงร่ำไห้เบาๆ คล้ายอยู่ใต้น้ำ และบางคืนจะเห็นร่างขาวซีดลอยเหนือผิวน้ำก่อนจะหายวับไป 10 ปีต่อมา ยามเฝ้าวังเล่าว่า ขณะออกตรวจรอบสระเขาเห็นหญิงชุดสบายสีจางนั่งหวีผมอยู่บนแท่นหิน ผมดำยาวหยดน้ำชุ่ม เธอค่อยๆหันหน้ามามองด้วยแววตาเศร้า เสียงกระซิบดังลอดลมว่า ช่วย ฉัน ด้วย เมื่อชายหนุ่มย่างก้าวเข้าไปใกล้ เงานั้นพลันกระโจนลงน้ำ เกิดเสียงน้ำกระเพื่อม แต่ผิวน้ำกลับนิ่งสนิท ราวกับไม่มีใครอยู่ตรงนั้น คืนนั้นเองเขาล้มป่วยไข้สูง พูดเพ้อถึงหญิงใต้น้ำอยู่หลายวัน ก่อนจะหายไปอย่างไร้ร่องรอย ผู้เฒ่าผู้แก่ในละแวกสวนดุสิตเคยเตือนเด็กๆว่า หากได้ยินเสียงผู้หญิงเรียกชื่อ หรือได้กลิ่นดอกพิกุลแรงผิดปกติ อย่าเหลียวกลับไป เพราะผีพรายจะใช้สายตาลวงให้เราเดินลงสระ หลายครั้งที่คนสวนเล่าว่า เจอรอยเท้าเล็กๆ ชื้นน้ำบนระเบียงศาลา ทั้งที่ศาลาตั้งอยู่สูงกว่าผิวน้ำหลายศอก แม้เวลาจะผ่านกว่า100 ปี ตำนานนี้ยังมีคนพูดถึง บางคนที่ทำงานแถวทำเนียบรัฐบาลเล่าว่า ตอนค่ำๆหากยืนมองผ่านรั้วเข้าไปยังบึงกลางสวนดุสิต จะเห็นคลื่นบางเบาทั้งที่ลมสงบ มีผู้ถ่ายภาพได้เงาเหมือนสตรีโบราณยืนอยู่บนขอบสระ ภาพนั้นถูกเก็บเงียบ ไม่กล้าเผยแพร่ เพราะเกรงว่าเธอจะตามออกมา เรื่องที่เล่ามานี้จะจริงหรือไม่ก็สุดแล้วแต่ใจของแต่ละคน แต่หากค่ำใดคุณมีโอกาสเดินเลียบสระในสวนดุสิต ลองหยุดฟังเสียงลมให้ดี บางทีเสียงที่ได้ยินอาจไม่ใช่แค่สายลม ระวังอย่าให้สายตาสบเงาสาวชุดสบายที่ก้มหน้าร้องไห้ใต้ต้นพิกุลนะครับ เพราะตำนานเล่าว่า ผู้ที่สบตาเธอจะถูกดึงลงน้ำไปเป็น เพื่อนในวังตลอดกาล คืนนี้ใครยังกล้าผ่านสระใหญ่สวนดุสิตบ้าง หรือจะเลือกเดินอ้อมดี